สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้า โอ้ย นกมาหากินปลาครับพี่น้อง ครับ ขาวเต็มไฮ่นาเลยครับ โอ้ ปวด เต็มไฮ่นาเลยพี่น้อง ปลูกหยัง ฮะ ได้ปะ <laughs> เสียหญ้าเลยคือปลูกอะ
เสียหญ้าออกจากมันนี่ มันป่งหน่อขึ้นมานี่ ป่งหน่อขึ้นมา มันเสียหญ้ามัน เอาหญ้าออกก็ไม่ดอก เสียมันไง มันตายแล้วมันป่งไหม
ตั้งแต่อ่างอ่ะติ ตั้งแต่อ่างแล้ว
ตั้งแต่อ่างมันระบายซ่าอยู่เลยบ่
อ่างเสร็จแล้วบ่ปล่อยไป
เราปล่อยติ น้ำพอขังเบิดแล้วแม่เราปล่อยจะขังเบิดอยู่เหรอ
เพราะว่าเมื่อวานนั่นเล่ามาตัดหญ้านี่เมื่อวาน เห็นอยู่ค่ำๆ มาสองคนอยู่มุมนี่แหละ อยู่แก่นี่แหละ เห็นหยังมุ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ เพราะว่าฝนตกมาน้ำมาอังอยู่นี่ครับ เพราะว่าเขาท่านใหญ่ครับ ย่านเขาตาย เป่งน้ำออกเรื่อยๆ ครับ ฝนกะรินพี่น้องเอ้ย เอา ตกกะคักเราจะให้ข่อยได้เฮ็ดเวียก ส่วน ดูน้ำไหลทอยจากลงมาครับ น้ำเปล่าไหวไหลลงมาพี่น้อง มันเป็นจะท่อขาดใช่ปะ เป็นจะคันแท้ขาดสิพี่น้อง เช้าฝนรินครับ ฝนปรอยๆ ลงมาอีกแล้วครับ บรรยากาศตอนนั้นเช้าทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่น้ำขาวจากผากเลยพี่น้อง น้ำขาวจากผาก โอ้ ฝนตกปรอยๆ ครับ เขาก็ยืดหนีน้ำพอเขาครับพี่น้อง น้ำมาไว อันนี้มันเฮ็ดก่อนครับนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดก่อน เฮ็ดแต่สงกรานต์แล้วครับ นาพ่อใหญ่ สงกรานต์แล้วลาวหว่านเลยครับ เพราะว่านาคุ้มครับ อันนี้ของก็หว่านครับนี่ครับ อันนี้ของแม่ป้าบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ สุเทียเพิ่นนี่เฮ็ดก่อนหมู่เด้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีทางเข้าครับ เป็นที่ตาบอดครับ วันนี้ก็เลยขายทางให้เพิ่นครับนั่น หัวนานะครับ แดงๆ นะครับ ขายหัวนาให้เพิ่น เพราะเพิ่นนี่มีทางเข้าครับ เพิ่นซื้อทางเข้าเอา เพิ่นมีทางเข้าแล้วเพิ่นเลยบ่ฟ้าวครับพี่น้อง <laughs> มันก็เซยอยู่ น้ำก็ไหลออกเรื่อยๆ แล้ว เอ้า เอ้ย เดี๋ยวถอยมาใส่อีกตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวท่อมาต่อออกไปอีก ท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ อยู่โดมมีคนตื่นไป โอ้ พี่น้องคน คุณครับ โดมครับ โดมสาวน้อยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ฝนรินมาแล้ว